นมัสการหลวงพ่อครับให้หลวงพ่อตรวจวัดผลการฝึกครับ
สารภาพมาจิตขณะนี้เป็นยังไง
ขณะนี้ กลัวคำวินิจฉัยหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อไม่ใช่ศาลฎีกานะถึงต้องมากลัว
จิตตื่นเต้นครับ
จิตขณะนี้เป็นปกติไหม
ไม่ปกติครับ
ไม่ปกติเกิดอะไรขึ้นกับจิต
ตื่นตัวตื่นเต้น
ตื่นเต้นไม่ใช่ปัญหาจิตมันตื่นเต้นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราไม่ชอบจิตที่ตื่นเต้น
ใช่ครับ
เห็นไหมใจเราไม่เป็นกลางต่อการรู้สภาวะให้รู้ทันตรงที่ใจไม่ชอบนี่ไม่ใช่รู้ที่ตื่นเต้นรู้ผิดตัว
ครับ
ความตื่นเต้นนะเป็นอารมณ์ตัวที่หนึ่ง พอเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาแล้วเกิดโทสะใจไม่ชอบความตื่นเต้นโทสะเป็นอารมณ์ปัจจุบันแล้วตื่นเต้นเป็นอดีตแล้วเราไปดูอดีตแล้ว เพราะฉะนั้นดูลงปัจจุบัน
ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับ
หลวงพ่อพูดไม่ค่อยออก <coughs> ต่อไป อย่าไปเพ่งไว้ยังติดเพ่ง
นมัสการค่ะหลวง
รู้สึกไหมไปประคองใจให้นิ่ง ตอนนี้ดูออกไหมใจมันนิ่งกว่าความเป็นจริง รู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งแข็งๆอยู่ข้างในเนี่ย ดูออกเปล่า รู้สึกไหมหรือว่าแหมปลอดโปร่งโล่งเบามีความสุข
รู้ว่ามันแข็งครับ
นั่นแหละแข็งนะเกิดจากการเพ่ง นะเกิดจากการบังคับตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มันแน่นขึ้นมานะแข็งขึ้นมานะหยุดเลยทำผิดแล้ว จิตที่เป็นกุศลนะจะเบานะจิตที่เป็นกุศลจะนุ่มนวลนะไม่ใช่แข็งแข็งหนักหนัก
บางครั้งมันเป็นของมันเองครับ
ถ้ามันทำไม่ได้จงใจทำที่ก็เป็นเองสิ
ครับ ครับ
จงใจทำก็ไม่เป็นสิ
หมายถึงว่ามันเป็นแข็งของมันเองครับโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันแข็งนะครับ
งั้นรู้ทันไปเห็นไหมจิตมันทำงานได้เอง
ครับ
ต้องดูอย่างนี้นะเอา ของคุณไปดูไปดูอนัตตาไป
นมัสการ
ฮะ
ตอนนี้มันแน่นค่ะ
ใช่ใครเจอหลวงพ่อก็แน่นทั้งนั้นแหละ
จะอยากจะถามหลวงพ่อค่ะคือก่อนหน้านี้เดินจงกรมมันจะรู้สึกว่ามีความสุขโชยขึ้นมาตลอดอะค่ะ
นั่นเพราะสติมันเกิด
แต่ตอนนี้มันทุกข์เรื่องงานเยอะแล้วก็มันดูไม่ทันเลยอะค่ะหลวงพ่อ
แสดงว่าเรายังซ้อมน้อยไป เวลาสติที่แท้จริงเกิดนะจิตจะมีความสุขนะมันโฉยขึ้นมาแต่เราไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาความสุข เรามีสติรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเพื่อให้เห็นความจริงว่าชีวิตนี้เป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอปัญหาชีวิตเนี่ยเราไม่ได้ภาวนาเพื่อจะเอาความสุขนะ เราภาวนาใจเราตั้งมั่นเราก็ค่อยดูขึ้นไปมีปัญหาอะไรค่อยไปแก้เอา นะ ไม่ใช่ สมมติทำงานนะไม่เข้าเป้าเราก็ดูจิตอย่างเดียวก็ไล่ออกสิ
มันไม่อยากทำงานแล้วมันก็เลยทุกข์กับที่ทำอยู่
นั่นแหละไปรู้ความขี้เกียจไป ไปรู้ใจที่ไม่ยอมทำงาน
หลวงพ่อคะเราจะไปกำลังจะไปอยู่วัดอะค่ะ7 วันเลยจะขอกันบ้านหลวงพ่อค่ะ
มีสติรู้กายรู้ใจลงปัจจุบันไม่มีมากกว่านั้นหรอก
ดูจิตได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ ดูได้ ระวังเดียวจิตไม่ตั้งมั่น จิตไม่ถึงที่ไม่ถึงฐาน
อาจารย์ค่ะ อยากเรียนถามหลวงพ่อว่าสำหรับคนที่เคยปฏิบัติวิปัสสนามาแล้วสำหรับคอร์สพื้นฐานนะคะประมาณ 2-3 ครั้งและต้องการพัฒนาการปฏิบัติให้ดีขึ้นแต่ต้องทำงานซึ่งมีจำนวนวันลาต่อปีที่จำกัดอะค่ะ จะมีวิธีการ
หลวงพ่ออุตส่าห์สอนแล้วนะเจริญสติในชีวิตประจำวันไม่เกี่ยวกับวันลา
อ๋ออยากทราบว่าถ้าสมมติว่าจะไปปฏิบัติวิปัสสนาให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะให้พัฒนาขึ้นจะมีวิธีการเลือกวิปัสสนาจารย์อย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะให้ถูกจริตกับเรา
ไม่รู้นะ กรรมใครกรรมมัน
แล้วสำหรับหนูต้อง
หัดเจริญสติสิหัดเจริญสติไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวคอยรู้สึกนะจนเรารู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าอะไรเป็นทางอะไรไม่ใช่ทาง คนที่จะรู้ว่าอะไรเป็นทางอะไรไม่ใช่ทางเนี่ยจะต้องภาวนาจนผ่านจุดที่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสไปก่อน ถึงจะรู้นะ ตอนนี้ของคุณจะต้องไปหัดดูไปทุกอย่างเคลื่อนไหวทุกอย่างเกิดดับดูอย่างนี้อย่าเพ่งให้นิ่ง
ค่ะ
ตรงที่จงใจปฏิบัติเพ่งให้นิ่งนั้นไม่ใช่วิปัสสนา ตรงที่อยากปฏิบัติแล้วส่งจิตไปกำหนดไว้ไม่ใช่วิปัสสนา นะโลภะมันเกิดนะสติไม่ได้เกิด
ค่ะ
อ่ะไป ที่ฝึกอยู่นะใช้ได้แล้ว
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ อยากจะเรียนถามปัญหาในการปฏิบัติบางอย่าง อย่างเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยแล้วร่างกายมันเอนไปข้างหลังหรือว่าไปข้างหน้าเนี่ย มีคนเคยบอกว่ามันเป็นเพราะสติกับสมาธิมันไม่ทันกัน
ใช่
อยากจะเรียนถามปัญหาหลวงพ่อข้อนี้ค่ะ
ไม่เห็นยากเลยก็นั่งพิงเก้าอี้ซะ
นั่งผิงเก้าอี้
ไม่เห็นยากเลย เพราะว่าเราเจริญสติเนี่ยนะเราทำในทุกๆอิริยาบถอยู่แล้วใช่ไหมจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันก็ทำได้ไปนั่งแล้วเคลิ้มเลยสติไม่พอสมาธิมันมากไปล้ำหน้าไปสติไม่พอนะลุกขึ้นมาเดินลุกมาเคลื่อนไหวไว้นะอย่าไปนั่งแช่อยู่แช่แล้วก็โงกๆไปไม่ดี นะเพิ่มพลังของสติด้วยการเคลื่อนไหว ต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อครับผม ได้ไปส่งการบ้านหลวงพ่อเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหลวงพ่อบอกว่า จิตตั้งมั่นแต่ว่ายังรู้อยู่นอกๆไม่ทราบว่าตอนนี้มันแย่ลงไปเยอะไหมครับ
ฮะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้มันแย่ลงไปเยอะไหมครับ
ทำไมมันจะแย่ลงล่ะ
ก็เพราะว่าที่สอบถามหลวงพ่ออย่างนี้เพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่ามันดีตอนปฏิบัติในรูปแบบแต่พอเจริญสติในชีวิตประจำวันจริงๆแล้ว รู้สึกว่าเหมือนว่าไม่ เหมือนขี้เกียจรู้เหมือนไม่พอมันเกิดขึ้นเรารู้เราก็ผ่านมันไปไม่สนใจครับ
งั้นต้องทำในรูปแบบบ่อยๆนะมีวินัยในตัวเองจนสติมันอัตโนมัติ ถึงไม่เจตนาจะรู้มันก็รู้ขึ้นเองต้องฝึกไปให้ได้อย่างนั้น
ครับ
ที่ฝึกอยู่ดีนะใช้ได้แล้วไปฝึกอีก
ครับ ขอบพระคุณครับ
เอาไปต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ คือหนูรู้สึกว่าหนูที่ปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ หนูจิตไม่ตั้งมั่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นกลางถูกไหมคะ
ใช้ได้รู้ตรงความเป็นจริงก็ใช้ได้แล้ว แล้วอยากให้มันดีไหม นี่แหละไปดูไปนั่นแหละตัวที่ผิดอยู่
หนูก็รู้สึกว่า
ตัวอยากเราเกิดแล้วไม่เห็น
กับนมัสการหลวงพ่อครับ ผมเจริญสติในชีวิตประจำวันโดยใช้วิหารธรรมโดยพุทโธกับดูลมหายใจครับ ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นความทุกข์ลดลง
ดี
การเผลอนี่จะสั้นลงสั้นลง
ดีดีนะ
นี่ผมมีความ สงสัยว่าบางครั้งผมเห็นความเผลอ พอเกิดความรู้สึกตัวเนี่ยรู้สึกว่าความเผลอนั้นมันไม่ใช่ผมคิดผมเผลอ
ใช่
หมายความว่าความคิด
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรานะมันเป็นแค่สภาวะธรรมเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปก็ถูกแล้ว
ครับ ครับไปถูกทางแล้วใช่ไหม
นั่นแหละไปถูกทางแล้วนะมันจะเห็นเลยมีแต่สภาวะที่ไม่ใช่เรา
ครับ
เห็นความโกรธเกิดขึ้นนะไม่ใช่เราโกรธแล้วนะ
ครับ
เห็นความโลภความโกรธความหลงแต่มันจะเป็นการตามรู้มันจะไม่รู้ลงปัจจุบันนะดูจิตดูใจมันจะเป็นการตามดู
ครับ
เพราะอย่างเมื่อกี้โกรธเนี่ยขณะที่โกรธเนี่ยมีสติไม่ได้ขณะที่มีสติมันไม่โกรธ เพราะฉะนั้นขณะที่โกรธเนี่ยมันจบไปแล้วมันเกิดขณะที่มีสติขึ้นมามันจะระลึกลงไปย้อนไปนิดนึงมันเห็นเลยว่าตัวที่โกรธอยู่ไม่ใช่เราหรอกนะ
ครับ
ของคุณติดการนิ่งนิ่งอยู่นิดนึง
ครับ
ลดตรงนี้ลงนะให้ใจมันเคลื่อนไหวได้อิสระกว่านี้นิดหน่อย